โหนนท์ซื้อรถใหม่แล้วเหรอ
ใครจะไปทนโหนรถเมล์จนแก่แบบพี่ได้ล่ะครับ
พี่เธอทำงานพิเศษอะไรอะ
แค่งานเล็กๆน้อยๆอะ
อยากมีบ้านมีรถ ก็ต้องลงทุนแต่หนุ่มๆ ผมมันไม่ปล่อยชีวิตตัวเองไปตามยถากรรมแบบพี่กรณ์หรอก
เราเลิกกันเถอะค่ะ
แล้วแต่ฟ้าเลย ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
แล้วอย่ามาเสียดายทีหลังละกัน กรณ์ดูนนท์สิ
โหนนท์ซื้อรถใหม่แล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ ใครจะไปทนโหนรถเมล์จนแก่แบบพี่ได้ล่ะครับ
พี่นนท์เขาทั้งหล่อทั้งเก่งเนาะพี่กรณ์
แบบนี้เขาเรียกใช้เงินด้วยความประมาทมากกว่า
ใครจะไปเหมือนพี่แหละเราคบกันมาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นมีอะไรพัฒนาเลยอพาร์ตเมนต์ก็เดิมๆรถก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีดูอย่างพี่นนท์เขาสิเขามาทำงานทีหลังพี่อะเขาไปไหนต่อไหนแล้ว
อ่ะงานเรียบร้อย ทำอะไรอะนนท์ เฮ้ย จะซื้อบ้านเหรอ
ใช่พี่ แต่ผมเลือกเท่าไหร่แล้วก็ไม่ถูกใจสักทีอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาหลังละสิบห้าล้านหรือว่ายี่สิบห้าล้านดี
โห งั้นก็ เชิญเลือกตามสบายเลยนะ <laughs>
แต่ว่าบ้านอ่ะมันราคาแพงมากเลยนะ
อยากมีบ้านมีรถ ก็ต้องลงทุนแต่หนุ่มๆ ผมมันไม่ปล่อยชีวิตตัวเองไปตามยถากรรมแบบพี่กรณ์หรอก พี่กรณ์เนี่ย เห็นจะมีดีอยู่อย่างเดียวก็คือ มีแฟนสวยแบบฟ้า ที่เหลือ พี่กรณ์สู้ผมไม่ได้สักอย่าง
เลิกงานแล้วไปฟ้ากลับบ้านกัน
พี่กรณ์ วันนี้เงินเดือนออกฟ้าอยากจะไปช้อปปิ้งอ่ะ
ฟ้า นี่ เก็บเงินเอาไว้ดีกว่าฟ้า เดี๋ยวปลายเดือนจะไม่มีใช้แล้วนะ
อืมแต่ว่าวันนี้ฟ้าอยากกินชาบูอ่ะพี่กรณ์พาฟ้าไปกินชาบูหน่อยนะนะนะ
อืมงั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่โทรบอกเมย์ให้ทำชาบูกินที่บ้านดีไหม
โอ้ยพี่กรณ์ ผมไม่เข้าใจเลยผมเห็นพี่ประหยัดแบบเนี้ยแต่ทำไมพี่ยัง จนอยู่เหมือนเดิมอะ
นั่นสิ ประหยัดจนไม่มีความสุขก็ยังไม่รวยสักที
นี่ฟ้า มีเงินก็ใช่ว่าจะมีความสุขนะ เพราะเงินน่ะมันซื้อทุกอย่างไม่ได้
นี่มันเป็นคำพูดของไอ้พวกขี้แพ้เอาไว้ปลอบใจตัวเองมากกว่า
ทำไมเงินจะซื้อความสุขไม่ได้ พี่ดูอย่างผมตอนนี้สิโคตรจะมีความสุขเลย มีรถขับและอีกหน่อยผมก็จะมีบ้านเป็นของตัวเอง ชีวิตดีจะตาย
ฟ้า ไปไหนอ่ะ วันนี้วันหยุดนะ อยู่กินข้าวกับฉันก่อนสิ
ไม่เอาอ่ะฉันมีนัดแล้วเธอก็กินกับพี่ชายเธอไปเลยแล้วกัน
พี่กรณ์เขาออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว
เออว่าจะถามหลายทีแล้วพี่เธอทำงานพิเศษอะไรอ่ะ
ก็แค่งานเล็กๆน้อยๆอ่ะ พี่กรณ์เขาบอกว่าก็ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วยอ่ะ
ถ้าอยากออกกำลังกายก็ไปฟิตเนสสิประสาท จนไม่มีอะไรกินมากกว่าดิ
อะไรวะนะ
โอ้ย
ร้านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
หิวจะแย่ละ
อืม เดี๋ยวก่อนค่ะ นั่นพี่กรณ์นี่ ตายแล้วนี่ ลำบากถึงกับมาเก็บขวดขายเลยเหรอ แล้วนั่นคุยกับใครอ่ะ
นั่นมันเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ผมเคยคุยด้วยเรื่องผ่อนบ้านนี่นะ เราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
ไปค่ะ
รีบตัดสินใจนะคะ ก่อนที่จะสายไป
นี่ ไอ้พี่กรณ์มันเป็นหนี้เหรอเนี่ย ฟ้า ผมว่าคุณต้องคิดดีๆแล้วนะถ้าเกิดคบกับมันไปอ่ะ ไม่มีอนาคตหรอก
ครับ ฟ้า
อืม ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พี่กรณ์ทำไมพี่ต้องหลอกฟ้าด้วย
หลอกหลอกอะไรอะฟ้า
ก็พี่บอกว่าถ้าฟ้าเป็นแฟนพี่ ฟ้าจะมีชีวิตที่สุขสบายไง
<laughs> เก็บขยะขายแบบเนี้ยเหรอสุขสบายอ่ะฮะ
พี่หลอกฟ้า
พี่ว่าคนที่หลอกอะคือฟ้ามากกว่ามั้ง ฟ้าแอบคบกับนนท์อยู่ทำไมพี่จะไม่รู้
ค่ะ
ครับ อืมพี่กรณ์ ผู้หญิงอ่ะเขาก็มีสิทธิ์เลือกบ้างดิพี่
พี่กรณ์ เราเลิกกันเถอะค่ะ ฟ้าจะย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์พี่แล้วก็ไปอยู่กับนนท์
ก็ แล้วแต่ฟ้าเลย ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
แล้วอย่ามาเสียดายทีหลังละกัน
ช่วยผมอีกสักครั้งนะครับคุณฟางคราวนี้ผมจะหาเงินมาจ่ายคุณจริงๆครับ
คุณพูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะคุณนนท์ จนฉันที่เป็นคนอนุมัติวงเงินให้คุณเนี่ยต้องมาพลอยเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณนนท์ฉันช่วยอะไรคุณไม่ได้อ่ะในเมื่อคุณขาดส่งคุณก็ต้องโดนยึดทั้งบ้านแล้วก็รถ
หมายความว่าไงอ่ะนี่มันอะไรกัน
คุณนนท์เป็นหนี้ธนาคารค่ะ ตอนนี้สถานะบัญชีเป็นหนี้เสีย ทางธนาคารเลยตัดสินใจว่าจะฟ้องยึดบ้านเพื่อขายทอดตลาดค่ะ
ฮะอะไรนะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตยึดรถไปก่อนนะคะ ขอตัวค่ะ
เออคุณคุณฟาง คุณ คุณฟาง เราจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ฟ้าฟ้าคุณมีเงินใช่ไหมอะผมขอยืมก่อนได้ไหมอะ
โอ๊ยฉันมีที่ไหนอ่ะเงินเดือนฉันออกฉันก็ไปช้อปปิ้งซื้อของแต่งหน้าทำหน้าหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย เป็นแบบเนี้ยโดนฟ้องล้มละลายแน่
นนท์ เราเลิกกันเถอะฉันทนอยู่กับคนไม่มีอนาคตแบบคุณไม่ได้แล้ว
ฟ้า ฟ้าคุณกลับมาก่อนคุณจะทิ้งผมแบบนี้ไม่ได้นะฟ้าฟ้า เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เราจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย โอ้ย
ยังไงเดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดนะคะ
ขอโทษนะคะ พี่กรณ์ก็ติดหนี้ธนาคารเหมือนคุณนนท์เหรอคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ คุณกรณ์กับคุณเมย์เนี่ยเป็นลูกค้าที่ดีของธนาคารค่ะ
เราสองคนซื้อที่ดินติดจำนองจากธนาคาร ไม่ได้โดนทวงหนี้
คุณกรณ์เขาประเมินสถานการณ์เก่งนะคะ ได้ที่ดินสวยกว่าที่ฉันจะให้ซื้อคราวก่อนซะอีกนะคะ
ซื้อที่ดิน เธอมีเงินเหรอ เธอไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์หรอกเหรอ
เราสองคนเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่นี่
ไม่จริงอะ ถ้าเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แล้วทำไมถึงไม่มีบ้านทำไมถึงมาอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วทำไมถึงต้องลงมือทำเองทำไมไม่จ้างคนทำ
ทำไมต้องจ้างคนอื่นด้วยล่ะครับในเมื่อเราสร้างขึ้นมาเองเราก็ต้องดูแลเองสิ
ที่ฉันกับพี่กรณ์ไม่ซื้อบ้านเนี่ย ก็เพราะเรามีห้องให้อยู่ฟรีๆ แล้วจะเสียเงินให้มันซ้ำซ้อนทำไมอะ
คุณกรณ์กับคุณเมย์เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์จริงๆค่ะ
พี่กรณ์คือ ฟ้าเลิกกับ ไอ้นนท์แล้วนะคะ เรากลับมาคบกันต่อนะคะ ไอ้นนท์น่ะมันกลวงมันมีแต่หนี้รถก็โดนยึดบ้านก็โดนยึดไปหมดแล้วอ่ะ
เหรอ ฟ้า พี่ว่าจะโทษนนท์ฝ่ายเดียวไม่ได้นะฟ้าต้องโทษตัวเองด้วยเพราะทั้งนนท์และฟ้าเขาไม่ได้ใส่ฟุ้งเฟ้อเหมือนกัน ถ้าไม่รู้จักใช้เงินแบบเนี้ย สักวันหนึ่งฟ้าก็จะเป็นหนี้เหมือนที่นนท์ก็เป็น
ได้ยินแล้วใช่ไหม ว่าพี่ชายฉันเขาไม่เอาเธอแล้วไปซะ แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก ออกไปแล้วก็ออกไปเลย นี่ฉันต้องขอบคุณเธอมากเลยนะที่ช่วยออกไปจากชีวิตพี่ฉันอะ ไป เอ้า ยังมายืนหนังหน้าด้านอยู่อีกไป ไป
เงินซื้อความสุขได้ตราบเท่าที่เรารู้จักใช้เงิน ไม่ใช่ใช้เงินแบบไร้สติใช้อย่างเดียวไม่คิดเก็บสุดท้ายชีวิตก็จะต้องจมอยู่กับความทุกข์เพราะไม่มีเงิน
ประหยัดจนไม่มีความสุขขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นรวยสักที
นี่ฟ้า อะไรนะ
เก็บขยะขายแบบนี้เหรอสุขสบายอ่ะฮะ
ฟ้า
หนูเหรอ หนูพูด
ทางธนาคารเลยตัดสินใจว่าจะฟ้องยึดบ้าน
ฮะ
เพื่อขายทอดตลาด
อ๋อยังไม่จบ
สี่สามสอง
ก็ที่พี่ชายทุยเอาใหม่